พี่คะหนูคบกับแฟนมาสองปีแล้วหนูจับได้ว่าแฟนหนูคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่ใครเป็นเพื่อนสนิทหนูเองหนูจะเลิกคบกับเขาดีไหมคะ คือถ้าเกิดถามกูอะถ้าเขาแอบไปคุยกันในเชิงชู้สาวอะนะ กูไม่ต้องคิดอะไรมากเลย คือกูจะเลิกคบทั้งเพื่อนสนิทกูแล้วก็เลิกคบทั้งแฟนกู กูรู้สึกว่าถ้าเกิดวันเนี้ย คนที่รักกูอะเขาจะไม่ทำร้ายกูแบบนี้ เพื่อนก็เหมือนกัน ถ้าจะเรียกกันว่าเพื่อนมึงไม่ต้องรักกูมากหรอกแต่อย่ามาทำร้ายกู ก็พอ คือวันเนี้ยหนูแค่ให้ความรักให้ความไว้ใจไปผิดคนแค่นั้นเองไม่เป็นไร หนูเดินออกมา แล้วหนูไม่ต้องเสียดายสองคนนั้นเพราะเขาไม่มีอะไรให้น่าเสียดาย วันนี้ดีซะอีกที่หนูได้รู้ว่าใครจริงใจกับหนูใครไม่จริงใจกับหนู